โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ ตั้งอยู่หมู่ สาม ตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สอง เนื้อที่ เก้า ไร่ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบห้า คน แบ่งเป็นระดับประถมวัย หกสิบสาม คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ห้าสิบแปด คน เขตพื้นที่บริการ หนึ่ง บ้านดอนเย็นใต้ หมู่ สาม ตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี สอง บ้านทุ่งศรีอุดม หมู่ สิบหก ตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี สาม บ้านหินดาน หมู่ หก ตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี สี่ บ้านโคกนาลำพุก หมู่ สิบสี่ ตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสาม คน แบ่งเป็นผู้บริหาร หนึ่ง คน เป็นครูประจำการ สิบหก คน ครูอัตราจ้าง สอง คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยง หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน แนวทางการบริหารและพัฒนาโรงเรียน โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ เป็นโรงเรียนคุณภาพชุมชน พัฒนาและบริหารงานโรงเรียน โดยได้น้อมนำพระราโชบาย พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทั้งสี่ประการ มาใช้เป็นแนวทางการบริหารและพัฒนาโรงเรียน พระราโชบายด้านการศึกษาทั้งสี่ด้าน ได้แก่ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี ร่วมกับการบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน มุ่งเน้นพัฒนาและสนับสนุน บุคลากรให้มีประสิทธิภาพและคุณภาพในการสอน สนับสนุนศักยภาพในการเป็นผู้นำ และผู้ตามที่ดี คือการมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติ เกิดการบริหารจัดการที่เป็นระบบ เป้าหมายในการพัฒนาเพื่อพัฒนาคุณภาพงาน สี่ งาน ได้แก่ งานบริหาร งานวิชาการ งานบริหารงบประมาณ งานบริหารบุคลากร และงานบริหารทั่วไป ให้เกิดประสิทธิภาพทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านคุณภาพโรงเรียน ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านคุณภาพครู และด้านคุณภาพครู มุ่งสู่คุณภาพผู้เรียนจึงเกิดเป็นรูปแบบในการบริหารสถานศึกษา คือ ดอนเย็นใต้โมเดล ซึ่งประกอบด้วยความหมายของคำต่างๆ ดังนี้ D Development Plan หมายถึงการวางแผนพัฒนาคุณภาพงาน สี่ งาน ได้แก่ งานบริหารวิชาการ งานบริหารงบประมาณ งานบริหารบุคลากร และงานบริหารทั่วไปให้เกิดประสิทธิภาพ O Organizations คือการรักศรัทธาองค์กร พร้อมเสริมสร้าง New New Normal คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานในวิถีการทำงานรูปแบบใหม่ Y Yield คือการครบถ้วนด้วยผลงาน E Efficiency คือผลงานผลผลิต เกิดประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนทั้ง สาม ด้าน ได้แก่ ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านบริหารจัดการ และด้านการจัดการเรียนรู้ N Networks คือการสร้างเครือข่าย T Team Training คือการร่วมแรง ร่วมใจอาศัยร่วมมือของบุคลากรในการทำงานเป็นทีม ตลอดจนการส่งเสริมให้บุคลากรให้รับการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่อง A Adaptations คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของครู นักเรียน ผู้ปกครอง ในการเตรียมการบริหารจัดการศึกษา การเตรียมงบประมาณ เตรียมเครื่องมือ อุปกรณ์ สื่อการเรียนการสอนให้เข้ากับสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า I Information Technology หมายถึง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการบริหารจัดการศึกษา ผลงานที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง รางวัลสถานศึกษาแบบอย่างการจัดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และบริหารจัดการตามหลักสูตรปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สอง ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา รอบที่ สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านปฐมวัย ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น สาม โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ ผ่านการประเมินเป็นต้นแบบโรงเรียนดีประจำตำบล สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้งานในด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สี่ รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้า รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รอบที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห หกสิบสอง หก รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รอบที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ หกสิบหก แปด รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันแปรรูปอาหาร ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบหก เก้า รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันแปรรูปอาหาร ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบหก สิบ รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบเจ็ด สิบเอ็ด รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดยุวบรรณรักษ์ ส่งเสริมการอ่านระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิบสอง รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิบสาม โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ ได้คะแนนผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สูงกว่าหรือเท่ากับระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิบสี่ รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิบห้า โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ ได้คะแนนผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ สิบหก โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ ได้คะแนนผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ สิบเจ็ด มูลนิธิครูดีเด่นของแผ่นดิน ประกาศให้โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ เป็นสถานศึกษาส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล อย่างสร้างสรรค์และปลอดภัย ผ่านหลักสูตร Be Internet Awesome โดย Google ผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนด การบริหารภายใต้ความร่วมมือของครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ และทุกภาคส่วน ทำให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และได้รับความชื่นชมและยอมรับจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ ได้จัดการศึกษาครอบคลุมผลผลิตกระบวนการและปัจจัย โดยได้สรุปงานตามขอบเขตการประเมิน เพื่อขอรับรางวัลพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านคุณภาพเด็ก โรงเรียนได้ประเมินพัฒนาการของเด็กครอบคลุมทุกด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยใช้การประเมินตามสภาพจริง ครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านร่างกาย เด็กมีผลการพัฒนาน้ำหนักและส่วนสูงเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน กระทรวงสาธารณสุข โดยการประสานความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และโรงพยาบาลโพไซ ในการตรวจสุขภาพเด็กอย่างต่อเนื่อง มีพัฒนาการและสมรรถภาพเหมาะสมตามวัย มีความคล่องตัว ว่องไวในการเดิน การวิ่ง การหยิบจับ การประสานสัมพันธ์ของกล้ามเนื้อเป็นอย่างดี การควบคุมและบังคับการทรงตัวได้ดี ไม่เจ็บป่วยบ่อย อยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัย รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอและเป็นเวลา เด็กมีอุปนิสัยในการรักษาสุขภาพอนามัย เช่น ล้างหน้า แปรงฟัน ใช้ห้องน้ำ ห้องส้วมถูกวิธี ส่งผลให้เด็กมีสุขภาพร่างกายโดยรวมแข็งแรง สอง ด้านอารมณ์จิตใจ เด็กมีความร่าเริงแจ่มใส มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น รักการออกกำลังกาย มีสุนทรียภาพด้านศิลปะดนตรี รักธรรมชาติสิ่งแวดล้อม มีความมั่นใจในตนเองและกล้าแสดงออก แสดงออกทางอารมณ์ได้สอดคล้องกับสถานการณ์และความเหมาะสมกับวัย สาม ด้านสังคม เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ เช่น รับประทานอาหารได้ด้วยตนเอง ปูที่นอน เก็บที่นอนเองได้ เล่นและทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีมารยาทในการปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมไทยได้เหมาะสมกับวัย รวมถึงรู้จักแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่นตามโอกาส สี่ ด้านสติปัญญา เด็กสามารถใช้ภาษาสื่อสารได้เหมาะสมกับวัย ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ มีความสามารถในการสังเกตจำแนก เปรียบเทียบ มีจินตนาการ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีความสนใจใฝ่รู้และมีนิสัยรักการอ่าน ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ ดำเนินการพัฒนาหลักสูตร การศึกษาปฐมวัย ของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์ และวางแผนการพัฒนาหลักสูตร โดยมีผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วม นำหลักสูตรสู่การปฏิบัติจริงได้ชัดเจน มีการกำกับ ติดตาม ประเมิน และรายงานผลการใช้หลักสูตรที่มีระบบ และต่อเนื่อง รวมถึงการนำผลการประเมินไปใช้ปรับปรุง และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีคุณภาพ มีความยืดหยุ่น เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา และสภาพที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร พัฒนาสื่อ และสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ และจัดระบบการประเมินพัฒนาเด็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาร่วมกัน ทำให้ได้หลักสูตรที่สอดคล้องกับหลักการ และเป้าหมายการศึกษาปฐมวัย โดยเน้นให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ในการนำหลักสูตรไปใช้จัดการเรียนรู้ปฐมวัย ครูทุกคนจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ตอบสนองต่อความสนใจและเหมาะสมกับวัย มีการจัดประสบการณ์ที่กระตุ้นพัฒนาการทางสมอง และความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก เด็กได้เรียนรู้จากการสังเกต สำรวจ ค้นคว้าทดลอง และแก้ปัญหาด้วยตนเอง ใช้แหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียนมาจัดประสบการณ์อย่างเหมาะสม มีการพัฒนารูปแบบการจัดประสบการณ์ โดยใช้รูปแบบการพัฒนาทักษะชีวิตของเด็กประถมวัย ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการสอนแบบ Project Approach ด้านที่ สาม การบริหารและจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ บริหารงานโดยใช้รูปแบบการบริหารที่ครอบคลุมทั้ง สี่ งาน เน้นคุณภาพการจัดการศึกษา ให้บรรลุตามมาตรฐานที่กำหนด มุ่งสร้างผู้เรียนให้มีคุณภาพ เป็นพลเมืองดีกลับคืนสู่สังคม ผู้บริหารเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ในการบริหารโดยใช้หลักธรรมาภิบาล มีวิสัยทัศน์และความเป็นผู้นำ บริหารงานโรงเรียนได้โดย รูปแบบการบริหารงาน ดอนเย็นใต้โมเดล ประกอบกับการใช้โรงเรียนเป็นฐาน ประสานการพัฒนาคุณภาพเชิงระบบอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาโรงเรียน จนได้รับการยอมรับว่าเป็นสถานศึกษา ชั้นนำของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง ให้ความสำคัญกับกิจกรรมต่างๆ ของชุมชน โดยให้การสนับสนุนด้านอาคารและสถานที่ เพื่อจัดงานพิธีการสำคัญต่างๆ สนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญ ของท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ ดำเนินการจัดหาและพัฒนาสื่อเทคโนโลยีและการสื่อสาร เพื่อการบริหารและการจัดการเรียนการสอนได้อย่างคุ้มค่า ด้วยระบบการประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ มีการจัดกลุ่มงานกำหนดภารกิจและผู้รับผิดชอบชัดเจน ทำให้กระบวนการบริหารจัดการและการกำกับติดตามประสิทธิภาพบังเกิดผลตามวิสัยทัศน์และเป้าประสงค์ของสถานศึกษา มีอาคารสถานที่สะอาดปลอดภัย มั่นคง แข็งแรง เหมาะสมแก่การทำกิจกรรม และมีปริมาณเพียงพอ ด้านที่สี่ การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ครู ผู้ปกครอง และชุมชน โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ มีการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จึงทำให้มีความเจริญก้าวหน้าและมีคุณภาพ สามารถสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้ปกครอง ส่งผลให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับ และได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กเป็นอย่างดี ครูมีการออกแบบให้เหมาะสมกับเด็ก ตรงตามปรัชญาการศึกษา มาตรฐานและคุณลักษณะตามหลักสูตร มีการวิเคราะห์ข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคล จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ และจัดประสบการณ์ให้เด็กได้เรียนรู้ ตามแผนบูรณาการผ่านการเล่น การบริหารและจัดการชั้นเรียน เชิงบวก สร้างปฏิสัมพันธ์เชิงบวก และยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล เด็กได้รับการกระตุ้นและพัฒนาสมองอย่างเหมาะสม มีวิธีการ แนวทางการประเมินพัฒนาการเด็กที่หลากหลาย และประเมินพัฒนาการเด็กเป็นรายบุคคล รายงานข้อมูลความก้าวหน้าแก่เด็ก และเสนอแนะผู้ปกครอง รวมทั้งนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพเด็กให้ครอบคลุมทั้งสี่ด้าน โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ ใช้แนวทางการเปิดใจให้ชุมชน และผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วม ให้รู้สึกรักเหมือนโรงเรียน เป็นของทุกคนที่ต้องร่วมกันพัฒนาบุตรหลาน นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชนและผู้ปกครองดังนี้ หนึ่ง ได้รับการบริจาคสร้างหอน้ำประปาโรงเรียน สอง ได้รับการบริจาคงบประมาณจากคณะผ้าป่า ในการต่อเติมอาคารเรียน สปช หนึ่งศูนย์สี่ทับสองหก ชั้นล่าง จำนวน สาม ห้องเรียน สาม ได้รับการบริจาคงบประมาณจากคณะผ้าป่า เพื่อการศึกษาจากกรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ และปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียน สี่ ได้รับบริจาคงบประมาณศาลานั่งพักผ่อน จากคณะครูและชาวบ้าน จำนวนสองหลัง ห้า ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากผ้าป่าสามัคคี จำนวน หนึ่งแส นเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเก้า บาท เพื่อสร้างส้วม ปรับปรุงสนามเด็กเล่น และจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน สิบ เครื่อง เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน หก ได้รับการบริจาคเงินงบประมาณก่อสร้างศาลากลางน้ำจำนวนหนึ่งหลัง เจ็ด ได้รับงบประมาณจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ในการก่อสร้างประปาบาดาล พร้อมโรงกรองน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท แปด ได้รับการบริจาคงบประมาณสนับสนุนในการทำถนนคอนกรีต เก้า ได้รับการบริจาคงบประมาณก่อสร้างโรงยิมเนเซียมจำนวน สามแสนห้าหมื่น บาท สิบ ได้รับการบริจาคเงินงบประมาณก่อสร้างโดมคลุมสนามเด็กเล่นจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท จากผลที่กล่าวมาแล้วข้างต้น โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ มีความพร้อมในการเข้ารับการประเมิน เพื่อขอรับรางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่